สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่อง วิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปถ่าย คลิปตลาดควายเลยพี่น้องมื้อนี้ คืนนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกทางบ้าน ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ ทั้งผมบ้านผมตกอยู่เด้ ก็บ่ยางแห้งพี่น้องก็พอได้ หญ้าให้งัว พอได้หญ้าให้ควายพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งแห้งแล้ง ก็ ตกมาจักหน่อยก็พอได้หญ้าพอได้เขียวขึ้นอยู่พี่น้อง เขียวขึ้นจักหน่อยอยู่พอพอได้เล่มอยู่ ก็พี่น้อง ผู้เลี้ยงควาย ทางบ้านฝนตกบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางผีตกอยู่เด้ ก็สถานการณ์ของมือเด้อพี่น้อง ถ้ามา เว้าถึงราคาควายพี่น้อง ช่วงนี้ราคาควายก็ ถือว่าลงแห้งอยู่พี่น้อง ราคาควายตกต่ำลงแห้งอยู่เด้ ควายแม่ละหกเจ็ดหมื่นก็เหลืออยู่สามหมื่นสี่หมื่นพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าควายบ้านบ้านบ้านเฮานี่ก็ ราคาลงอยู่ แต่ว่าสำหรับควายงามควาย ฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้านั่นก็ ลงหรือบ่ลงก็บ่ฮู้บ่ได้ไปสำบ่ได้ไปสอบถามเบิ่งพี่น้อง ก็ถ้าสิมีส่วนคือกันแหละพี่น้องมีส่วนลงอยู่ เพราะว่าถ้าควายอันบ้านๆลงควายงามก็ลงอยู่แต่ว่าหันจะบ่ลงแห้ง แต่ว่าควายงามอันแต่ว่าควายบ้านพี่น้อง ลงหนักเลย ลงแห้ง ลงหลายพี่น้องควายอันบ้านๆเฮานี่ลงหลายอยู่เด้ หลายกว่าแต่เก่าควายบ้านๆนี่ราคาก็ถือว่า ลงแห้งอยู่พี่น้อง ก็คือจังแม่จังซี่ ก็บ่แพงปานใดเด้แต่ก่อนผมซื้อมาก็แม่ลูก ซื้อสองได้สามมาซื้อมาแสนกว่าพุ่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้มันก็สิได้เท่าใด ก็ถือว่า เลี้ยงมาโดนเติบแล้วก็สิ ขายราคาเก่าบ่ได้พี่น้อง สิขายราคาแสนแสนกว่าคือเก่าบ่ได้แต่ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮา เฮาก็ซื้อมาเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันก็อาศัยเวลาแน่ ก็สิได้ทุนคืนอยู่ เพราะว่าควายแม่นี่มันส่งลูกดีอยู่ ผมซื้อมาแสนสามพุ่นเลยพี่น้องแม่ลูกมันลูกลูกผู้ลูกแล้วก็ติดในท้องอีก แต่ผมขายไปแล้วผมขายลูกมันไปแล้วตัวเทิกนั้น ก็ สามหมื่นก็มาออกลูกใหม่แล้วตัวหนึ่ง ราคาอยู่ประมาณสองหมื่นห้าหามันขายก็สิได้ประมาณเศร้าหา แล้วในท้องนี่ผมสมเก่าเจริญไว้ได้หกเจ็ดเดือนละ ก็ถือว่าเลี้ยงไปบ่เป็นหยังพี่น้อง ราคาลงก็ถือว่าขาดทุนดอก แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาจังหน่อย คือแม่จังซี่พี่น้องมันก็บ่บ่บ่แพงในแม่จังซี่ก็ได้คู่มือนี่ แต่ว่าก็ในตลาดก็เขาเจ้าก็ฮ้องกันก็พอฟังอยู่ แต่ว่าในราคาห้องในตลาดนั้น มันเป็นราคาห้องผ่าน YouTube เขาเจ้าเพื่อต่อเพื่อค่ารถค่าเรือเขาเจ้าห้องสูงแต่ไปซื้อจริงๆแล้วในตลาดบ่แพงพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่ต่อเป็นเด้อพี่น้องเด้อ คันต่อควายต่องัวบ่เป็นเข้าตลาดนี่ได้ซื้อของแพงเด้ นี่พี่น้องราคา ก็เป็นการโชคดีอีกอย่างหนึ่งของอันคนที่ยังยังบ่เคยเลี้ยงพี่น้อง เป็นโอกาสดีของสำหรับคนมือใหม่อยากเลี้ยงนี่ก็ไปซื้อหาซื้อช่วงนี้ก็ ก็ซื้อช่วงนี้เลี้ยงนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง แต่ก่อนเขาซื้อเขาไล่ซื้อกันตัวละแสนสองแสนโอ้ยญาติกันซื้อนี่ มาเลี้ยงแล้วก็ ขายบ่ออกแต่ว่าหันช่วงนี้เขาไปซื้อมาเนี่ยบ่ฮอดแสนพี่น้องตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แม่ลูกนี่ บักใหญ่เติบอยู่เด้ ก็ ซื้อไปก็บ่ลุบซื้อควายเลี้ยงควายนี่ ซื้อซื้อยามมันถูกบ่ลุบพี่น้อง ตัวนึงพี่น้อง ซื้อในตอนช่วงราคามันแพง แม่เนี่ยผมซื้อมาหกหมื่นพุ่นเด้พี่น้องซื้อมาหกหมื่น ผู้มือเขาก็สิให้อยู่บ่เขาสิได้เห็นในตลาดซ้ำเขาก็ขายกันสี่หมื่นพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแม่สาว ก็เฮียไปละสองหมื่นซื้อหกหมื่นก็สิได้อยู่ ก็สิเหลืออยู่สี่หมื่นนี่พี่น้องประมาณสี่หมื่นเท่าซื้อกันซ้ำนี่ซื้อกันอยู่ในตลาด นี่ก็ถือว่าเขาซื้อในช่วงมันแพง ถ้าช่วงซื้อในช่วงแพง บัดนี้ถ้ามันลงมันก็ราคามันลงก็ลบทุน ลบอยู่สองหมื่นพี่น้องเฮียไปสองหมื่น ถ้ามาซื้อช่วงนี้ช่วงมันถึงนี่ซ้ำนี่สิได้ซื้อแค่สองหมื่น ซื้อได้แค่สองหมื่น ซื้อเออบ่แม่นซื้อสี่หมื่นซะดอกซื้อสี่หมื่นก็สิลบไปสองหมื่น ก็สิก็สิราคาก็สิ ต่ำลงกว่ากันสองหมื่นพี่น้องแต่ก่อนผมซื้อหกหมื่นแต่ยังน้อยพุ่นเด้ผมมาเลี้ยงก็เกือบปีแล้วพี่น้อง นี่แหละ ควายมันก็บ่แน่นอนพี่น้องอาชีพเลี้ยงควายบ่แน่นอน มันก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเฮาเลี้ยงใช้เวลาเลี้ยงดนเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันนั่นก็ ซื้อมาแพงก็ถ้าได้แม่ดีแม่งามก็ก็บ่รู้พี่น้องเฮาก็ใช้เวลาแน่ เพราะว่าซื้อควายนี่มันได้ซื้อเที่ยเดียวซื้อแม่พันธุ์เที่ยเดียว ต่อไปก็มีลูกมีเต้ามันออกไปเรื่อยๆมันก็สามารถกู้ทุนคืนได้ก็ขยาย ไปเรื่อยๆหลายปีไปก็สิมีกำไรในตัว ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงมือใหม่ๆพี่น้อง ไปหาซื้อเอาช่วงนี้ล่ะมันมันบ่แพง ราคาพอซื้ออยู่ การอาชีพเลี้ยงควายนี่มันก็ คือว่าพี่น้องเป็นอาชีพที่ว่า มันก็ พออย่างนึงกับมันบ่มีราคาประกันมันขึ้นตามสภาวะของมัน แต่ว่าก็บ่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 รูปหลายบ่เสียหลายพี่น้องหามันบ่ตาย เดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งแม่หนึ่งแม่ลูก ตอนนั้นผมซื้อแม่นี่มานี่ตอนนั้นควายยังบ่ราคายังบ่สูงพี่น้องราคาควายยังบ่ดี ผมซื้อมาแม่นี่มันเป็นแม่ แม่ได้ลูกได้ลูกสองแล้วพี่น้องควายลูกสอง ตอนนั้นมันมีปัญหาผมไปซื้อมามันออกลูกมัน เขาเจ้าเอาแนวเดียวสมกันเอาคอกเดียวสมกัน มันก็เลยเกิดเป็นเลือดซิดเลือดซิดแล้วมันเลยลูกมันพิการออกมาลูกมันตายออกมา ก็ผมเลยเห็นว่าโครงสร้างมันดีโครงสร้างมันใหญ่ผมก็ไปซื้อเพิ่นห้อง เพิ่นจะได้หาหมื่นบ่ตอนนั้นผมก็ซื้อมาสี่หมื่น ก็ถือว่าตอนนั้นถือว่าแพงอยู่เด้พี่น้อง ควายสี่หมื่นตอนนั้นซื้อว่าควายมีปัญหาพร้อมก็คิดว่ามัน โครงสร้างมันดีแหละพี่น้องมันสูงร้อยสามสิบแปด ก็เลยซื้อมาเพราะว่าเห็นตระกูลเห็นแนวมันอยู่มันให้ลูกดี ตอนนั้นซื้อมาสี่หมื่นมารักษาอยู่เดือนหนึ่ง แล้วก็มาสม มาสม ลูกปักปังแปดริ้วพี่น้องนี่ก็ได้ตัวนี้แหละพี่น้อง เป็นตัวเมียนี่ตัวเมียนี่ลูกปังนี่นี่พี่น้อง ให้ลูกดีอยู่ ลูกออกมาก็คือส่งอยู่ส่งคืออยู่ถ้ามันเอาพอดีๆใส่ก็อาจสิใหญ่อยู่ นี่แหละซื้อมาสี่หมื่นสมัยที่มันยังมันมันนั่นควายมันแพะมันบ่มันหัดมันยังถือกอยู่พี่น้อง ก็มาได้ลูกมันแล้วตัวนึงนี่ก็ถือว่า มีกำไรอยู่แม่นี่บ่หลุบ แล้วในท้องมันผมสมเบิ่มพันล้านไว้ หมอเจ็บมาสมให้กับตัวท้องผ่านเรียบร้อยแล้วพี่น้องได้สี่ห้าเดือนแล้วสมไว้เบิ่มพันล้าน นี่ หันเท่าใดจังสี่นี่หันได้แม่มาบ่แพงมาหันมาเลี้ยงก็เป็นกำไรเลยเด้พี่น้องนี่คือจังลูกมันนี่ ลูกมันนี่ขายสองสามหมื่นนี่สบายพี่น้องนี่สามหมื่นถ้าเจ้าก็เอานี่ เนี่ยมันก็ราคามันก็ ขายลูกไปสามหมื่น มันก็ไปเลี้ยงแม่อยู่แค่หมื่นเดียว หมื่นเดียว มูลค่าของแม่มันอันเป็นเหลือทุนแม่อยู่หมื่นเดียวอันที่เหลือมันก็สิขายได้กลายหมื่นอยู่ แม่นี่ก็ต้องสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าก็ได้อยู่นี่ก็มีกำไรละสามหมื่นพี่น้อง ถือว่ามีกำไรอยู่สามหมื่น สามหมื่นเพราะว่า มันขึ้นน้ำจังหวะการซื้อนี่แหละผมอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้เลี้ยงผู้อยากเลี้ยงควายมือใหม่ๆนะให้ไปซื้อควายเลี้ยงให้ซื้อย่ามนี่พี่น้องย่ามควายมันลงนี่ เขาไปหาเลือกเอาแม่อ่างๆ ความสูงสูงหนังหนาๆพี่น้อง โครงสร้างที่ดีๆเขาซื้อมามันก็บ่แพงดอกซื้อมาเลี้ยงมาท่อมไว้ ท่านพูดสำหรับคนต้องการอยากเลี้ยงใหม่ๆเลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยง ควายใหม่ๆน่ะไปซื้อช่วงนี้ ในตลาดแม่ซ้ำนี่ก็บ่แพงไปดอกช่วงนี้มันถูกอยู่ ราคาไปปึงเอาพี่น้องก็เบิ่งการซื้อควายนี่ก็ พยายามซื้ออย่าให้เกินลูกสามเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสองลูกหนึ่งลูกสองนี่ล่ะ อย่าให้เกินลูกสาม ลูกสามลูกมันหลายโพด เขาก็ เลี้ยงมันก็สิได้ลูกหน่อยแต่ว่าควายนี่มันลูกมันให้ลูกหลายอยู่แล้ว นี่แหละพี่น้องถ้ามัน ถ้ามันซื้อได้ถูกมันก็โอกาสมันมีกำไรหลายอยู่การอาชีพเลี้ยงควายนี่ เลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้องคันมีที่มีทางดีๆเลี้ยงไปก็ ถือว่า มันให้ผลผลิตให้ ทุนคืนทุนไว้อยู่ แล้วก็ได้พอได้ใส่น้ำมันอยู่สำหรับคนที่บ่มีการมีงานทั้งอื่น คันสำหรับคนมีงานประจำหรือว่ามีงานเฮ็ดอยู่เลยเฮ็ดงานไปพี่น้อง คันมีที่มีหยังก็ซื้อให้ลูกให้เมียเลี้ยงอยู่บ้านก็ได้อยู่แต่ว่าสำหรับเฮาลางคนบางคนนี่ลาออกจากงานมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน่ะช่วงนี้อย่าเผาเฮ็ดพี่น้อง ราคาช่วงนี้มันตก ราคาควายมันตก คันเฮาบ่มีการมีงาน ก็พอซื้อเลี้ยงอยู่ มันบ่ได้ซื้อแพง คือแม่จังซี่ก็อนาคตก็ได้ไปไกลนี่พี่น้องนี่ อันได้ลูกแม่ออกมาอีกบาดนี้เป็นสามแม่บาดนี้ห่วยบ่พอข้าวเด้ สี่ห้าปีนี่เต็มคอกพุ่นเด้ การเลี้ยงควายนี่ถ้าได้ลูกออกมาปุ๊บตัวแรกเป็นตัวแม่นี่ตัวสองเป็นตัวแม่นี่เร็วพี่น้องเพราะว่าลูกของลูกมันก็สิ ลูกลูกมันก็สิอาจสิได้ไปสมได้หลานได้เหลนไปมันก็สิเร็วถ้าออกมาตัวแรกน่ะเป็นตัวผู้นั่นซ่า ตัวสองก็เป็นผู้อีกแห้งซ่าไปเรื่อยพี่น้อง คันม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 ันออกลูกว่าเป็นตัวผู้นอกจากเขาขายเปลี่ยนไปซื้อตัวเมียมาไว้ ก็ได้คือกันพี่น้องนี่แหละพี่น้อง ตอนซื้อเปรียบเทียบให้เบิ่งราคาควายตอนซื้อแพงซื้อถูก ก็สิได้กำไรจังใดอันคือแม่นี่ผมมีกำไรแล้วพี่น้องแต่ว่าแม่สองแม่ที่ผ่านมาขาดทุนเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกแม่นึงพี่น้อง แม่นี่ผมซื้อมานี่ ช่วงราคาควายมันลงเลยแต่ว่าผมเห็นว่าหน้ามันดีพี่น้องหน้ามันงาม ควายตัวนี้หน้าดีอยู่ หน้าหน้าเขาเขาก็เปิดดี หน้าดีก็เป็นควายอ่างอยู่ แต่ว่าก็เสียถ่ายนิดนึง ถ่ายมันบ่ค่อยเต็มพี่น้อง ถ่ายมันจะเป็นถ่ายบ่ดีถ่ายบ่งาม เป็นถ่ายยาวๆมันนี่บ่นี่แม่สำหรับแม่นี่แต่ว่ากับควายก็ ผมไปซื้อมาทีแรกมันบ่ได้อ้วนจังซี่เด้ จอยจอยพี่น้องตอนนั้นมันจอยอยู่ก็สิล้ม จอยแล้วคนเขาว่าควายเฒ่า เป็นควายเฒ่าเขาว่าแต่ว่าผมเบิ่งบ่มันบ่เฒ่า เขียวมันก็ยังดีอยู่ควายประมาณลูกสาม ซื้อมาในราคาสามหมื่นแปด สามหมื่นแปดเขาซื้อกันในตลาดนั่นแหละเขาซื้อสามสิบเจ็ด แต่ผมเลยให้กำไรเขาพันหนึ่ง ผมเลยซื้อเอาสามสิบแปดเขามาส่ง ผมมาเลี้ยงใส่มันหมักยีด เป็นแป้งนั่นแหละพี่น้องเป็นแป้งที่ผมเคยรีวิวให้เบิ่งนั่นแหละ เอาแป้งมันหมักยีดให้กินเดือนเดียวนั่นปึ๊กเลยพี่น้องนี่ แต่ว่ามันยังจับสัตว์ยากอยู่แต่ว่ามันขึ้นหลายรอบแล้วแต่ผมไม่ได้สม มันไม่มีเวลาเบิ่งมันแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่แต่ว่าคิดว่าได้ลูกอีกอยู่ ก็พันตีเนี่ยมันก็กลายอยู่พี่น้อง ผมซื้อมาสามสิบแปด คิดว่าสิมาเอาลูกมันก็สิได้อยู่ถ้าสมใดก็สิได้ลูกตัวนี้แหละพี่น้อง ราคาควายสามหมื่นแปดแต่ว่ามันบ่เป็นสภาพนี่เด้ตอนนั้นมันจอยกว่านี้อยู่ ถ้าเขาซื้อควายได้ต่ำราคามันต่ำ มาเลี้ยงก็มีโอกาสบ่ขาดทุน เดี๋ยวจังว่าช่วงนี้ควายมันลงพี่น้องผู้ใด สิหาควายเลี้ยงแล้วเป่าไปหาซื้อมาไว้รถพี่น้องมันบ่แน่ดอกโอกาสมันสิเกิดสิขึ้นอยู่ พี่น้องมันบ่แม่นว่ามันสิลงสิตลอดไปเพราะว่าผมผ่านมาหลายรอบหลายหลายหลายเที่ยวแล้ว การราคาควายราคางัวนี่ มันก็ลงรอบสี่ปีห้าปีลงเที่ยนึงแล้วก็มาขึ้นใหม่แล้วก็ลงอีกเหลือสี่ห้าปีก็ลง มันมีโอกาสสิขึ้นอีกราคางัวน่ะราคาควายน่ะก็สิมีโอกาสที่ขึ้นขึ้นไปสูงสูงแล้วก็มีโอกาสสิ drop ลงอีกมันจะเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มันก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเป็นไปตามวัฏจักรมันนี่ล่ะ อันช่วงใดราคาและช่วงใดอันควายงัวมันหล่นตลาดมันหลายเกินมันก็ถืกเขาเจ้าขนขามเวียดนามไป มันหน่อยลงคนมันอึดลงคู่ผู้เลี้ยงมันก็แพงขึ้น เพราะว่าช่วงพักๆหลังๆมาเนี่ยคนหุ่มมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายควายหลายๆงัวหลายๆมันก็เลยมาตกช่วงนี้คนมันอิ่มเลยพี่น้องพี่ไผก็มีไผก็มีมันก็เลยถือ แต่ว่าผู้ที่อยากเลี้ยงต่อไปถือโอกาสดีพี่น้อง ซื้อซื้อไปเลี้ยงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ราคาควายตามที่ผมไปเบิ่งในตลาดไปเบิ่งน้ำคลองน้ำหยังก็ สภาพราคาจังซี่ล่ะพี่น้องบ่ว่าอยู่ไสก็ drop ลงอยู่ แต่ว่าราคาควายงามๆฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าก็ยังบ่ยังบ่ลงหรอกเพราะว่ามันเป็นควายของคนมีเงินซื้อกัน เขาเจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนเขาเจ้ามี บ่ได้ราคาเขาเจ้าก็บ่ขายเนาะอันนั้นมันตาสีตาสาบ้านเฮานี่ คันควาย คันว่าลงเพิ่นจะขายออกเด้บาดเห็นมีว่าข่าวว่าลงควายลงแล้วเพิ่นคุมขายออก คันนี้ข่าวว่าควายแพงจังซั่นจังซี่ไล่กันญาติกันซื้อตามผมตามผมไปเบิ่งมาเห็นหลายมาหลายเสียหลายปีพี่น้อง แต่ว่าย่ำควายลงน่ะบ่มีไผไปญาติซื้อเด้ ที่เล่อยู่ตลาดก็มีไผซื้อแต่ว่าย่ำแพงน่ะโอ้ยได้มาตัวใดก็ ขายหามานำก็บ่ทันผู้ขายก็ได้ผู้หามาก็ได้นี่แหละพี่น้อง นิสัยคนไทยเฮามันเป็นจังซี่ล่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตัวนึงพี่น้องอีกตัวนึงพี่น้องบักเทิก ลูกตัวไทยต้นชิปนั่นล่ะพี่น้องนี่ มันเป็น ควายถูก มันมีอ้ายมันผมซื้อมานั่นตอนนั้นผมซื้อมานั่นมันมีอ้ายมันอยู่ อ้ายมันน่ะผมขายไปแล้วสามหมื่น นี่ตัวนี้มันติดท้องมาติดท้องแม่มา เพิ่นว่ามันเป็นพ่อมันเนี่ยเป็นลูกบักเบิ่ม ลูกบักเบิ่ม ติดท้องแม่มาอ้ายมันผมขายไปแล้วสามหมื่นก็น้องเพิ่นก็มาออกราคาอยู่นี่ก็ประมาณเศร้าหาพี่น้องหันขายได้ เพราะว่าตัวน้อยอยู่ แต่ว่ามันเนื้อหนังมันแน่นพี่น้องควายแม่นี่ให้ลูกดี เนื้อหนังแน่นหนามันก็รอ รูปรออยู่ เพราะว่ามันเป็นหลานบักเบิ่ม นี่พี่น้อง หน้าตาเพิ่นรออยู่ ถ้าเป็นควายเทิกหน่อย เป็นลูกแม่ที่ผมซื้อมาแสนสามนั่นล่ะ ผมก็ขายไปแล้วบักอ้ายมันนั่นขายไปสามหมื่นก็สิได้น้องมันก็สิตี ตีไปแล้วไปสองหมื่นบ่ขาดเศร้าเศร้าหาก็สิได้อยู่แต่ว่าก็สินั่นได้แน่ แต่ว่าราคาสองหมื่นเขาเอา ก็สิเป็นห้าหมื่น ห้าหมื่น แสนสาม มันสิเหลือแม่มันอยู่แปดหมื่น เพราะว่าแม่มันแปดหมื่น ก็ออกลูกมาชนะก็สิไล่ขึ้นไปได้ขึ้นขึ้นอยู่ เอากู้กู้ทุนคืนพี่น้อง บ่แม่นได้กำไรเด้ ถ้าเฮาซื้อควาย คันเฮาซื้อควาย ช่วงมันแพงล่ะ เฮามาละขายออกช่วงมันถูกนี่ เอาทุนคืนนี่ก็ยังยากอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเลี้ยงไปโดนๆมันก็สิมีกำไรคือเก่าแต่ว่าต้องใช้เวลาแน่ นี่ล่ะพี่น้อง ลูกที่มันติดท้องแม่มันมาแต่ว่าลูกควายแม่นี่ให้ลูกทุกปีให้ลูกงามพร้อม แต่ว่าแม่มันก็เตี้ยร้อยสามสิบสอง แต่ว่าเห็นว่ามันให้ลูกดีเนื้อหนังดีก็เลยซื้อมา ช่วงนั้นก็ซื้อมา ควายมันแพงมันก็เลยแพงไปควายบาทมันก็แพงควายงามมันก็แพงนำกันก็เลยซื้อมาซื้อ ซื้อมาก็มาเบิ่งภาพมาเปรียบเทียบราคาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแม่สาวนี่ ที่ผมซื้อมาหกหมื่นนี่ลุบลุบละพี่น้องตัวนี้ถือว่าลุบอยู่ ลุบก็บ่ลุบหลายลุบบางสองหมื่นนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาเลี้ยงไป เลี้ยงไปให้มันได้ลูกได้เต้ามามันออกลูกออกเต้ามาอีกปีหน้ามันก็สิมีก็มีมีทุนขึ้น แล้วก็เลี้ยงไปอีกสองปีสิมีกำไรอยู่ แต่ว่าก็เลี้ยงไปก่อนเพราะว่าหันลุบก็บ่ขาย เลี้ยงไปให้มันกู้ทุนขึ้นได้ สำหรับแม่นี่คือลุบละ นี่แหละพี่น้องถ้าซื้อควายแพงมาเลี้ยง ช่วงมันแพงมาเลี้ยงถ้าราคาควายมัน drop ลงมันต่ำลงแล้วก็มีโอกาสลุบหลาย ถ้าเขาซื้อมาถือซื้อควายบ่แพงมาแม้นอากาศแม้นควายมันนั่นราคาควายมันลดลงมันก็บ่มันก็บ่ขาดทุน ได้ลูกได้เต้ามามันก็มีกำไรโลดแต่ว่าช่วงนี้นั่น ผู้ใดสิเลี้ยงก็พอพอซื้อมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมันซื้อมาแพง แสนสามแสนสามหมื่นผลเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าแม่นี่ก็ลุบถ้าขายช่วงนี้ลุบ เพราะว่าลูกมันปักเทิกนั่นแหละพี่น้อง เทิกสองเทิกเทิกก่อนนั่นขายไปแล้วสามหมื่นมักเทิกนั่นก็ตีสองหมื่นก็สิเป็นห้าหมื่น ห้าหมื่นเงินแสนสามก็สิเหลือแม่มันอยู่แปดหมื่น แต่ขายเดี๋ยวนี้บ่ได้แปดหมื่นพี่น้อง ถ้ามันออกลูกมาถ้ามันออกลูกมาอีกตัวหนึ่ง ก็สิบ่ได้แปดหมื่นก็สิบ่ได้อีกอยู่เด้แปดหมื่นก็บ่ได้ ก็ยังถือว่าลุบอยู่ นี่แหละพี่น้อง การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายท่านซื้อ <laughs> ช่วงมันช่วงมันแพงโอกาสลุบหลาย แต่ว่าลุบงัวลุบควายบ่คือลุบแบบอื่นเด้พี่น้องมันมีโอกาสเอาคืนได้ เพราะว่าถ้ามันออกลูกออกเต้ามาขายลูกขายเต้ามันไปมันก็มีโอกาสได้คืนมาก็ต้องใช้เวลาแน่ถ้าไปลุบบักไฮโลดิ ลุบนั่นคือเบิดได้เด้พี่น้อง ลุบเลขลุบเบอร์ลุบไฮโล เบิดเด้แต่ว่าลุบควายนี่ บ่เบิดพี่น้องเพอมันยังโตมันอยู่ มันยังโตมันพอจะได้แพร่พันธุ์ออกมาโตใหม่มากก็ขายลูกขายเต้าก็กู้ทุนขึ้นได้ นี่แหละพี่น้อง อาชีพเลี้ยงควาย หันว่าสิได้ ไปก็บ่ได้เด้ทั้งเที่ยก็ได้ทั้งเที่ยก็ได้ทั้งเที่ยก็ลุบ ก็พามาเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดก็เลยพามาเบิ่งราคาควายตาม ไปมาเทียบราคาให้เบิ่งพี่น้องวิธีการเลี้ยงซื้อควายมาเลี้ยง ผมไปเบิ่งราคาในตลาดกับราคาที่เขาเจ้าซื้อขายกัน ช่วงนี้ก็ถือว่าลงดูลงอีหลีอยู่ บ่แม่นว่าตั๋วกันได้พี่น้องลงอีหลีอยู่คือของผมนี่ก็ลง ผมก็ยอมขาดแต่ว่าผมบ่ขายผมมีหาหกตัวผมก็เลี้ยงไว้ มันได้กำไรมันได้ลูกได้เต้ามาก็ถือว่าเป็นกำไรมันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงก็ไปหาเลาะเบิ่งช่วงนี้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงควายก็ซื้อยามมันถูกนี่ล่ะมาเลี้ยง คันซื้อยามมันแพงมากมัน มันสิลุบคือที่ผมนี่ คือผมลุบแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่แม่นลุบหลายดอก ก็สิอยู่ประมาณ สี่หมื่น เงิน สี่หมื่น นี่หันมันมันออกลูกออกเต้านี่ขายลูกมันตัวเดียวมันก็กลายแล้ว สี่หมื่น ก็กู้ทุนขึ้นได้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ